อร่างทรงประทับร่างเทอริ
ปากเป็นอะไรนะตะกี้ ชีเกือบรอด ตายเลยหอระออ ผมเชื่อพี่เตอร์555
แย่จัง
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
หลอกแล้วเชื่อมะด้วย 55
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยทำไมฉันตายอ่ะเมื่อกี้ฉันเผลอแบบวูบไปอ่ะ อ้าวทำไมฉันตุยอ่ะ เมื่อกี้เหมือนโดนใครเล่นอะไรก็ไม่รู้เหมือนคนโดนสิงร่างอ่ะแก
ชีมึน
อ้าวฉันยังไม่ได้เล่นเลยโอ้ย
พี่เดินตกท่อค่ะ
เอาเหรออุ๊ย
เนียนมากแม่5
อะไรอ่ะ
แส